ค่ะกำลังนึ่งหน่อไม้นะคะแพรว่าจะทำหมกหน่อไม้นะคะเพื่อนๆหมกแบบบ้านๆนะคะ แต่ผักขะแยงอีกแล้วนะคะ รอบนี้นึ่งนะคะ ไม่แกงแล้วค่ะ นะคะที่แพรนึ่งไว้นะคะ ตักลงมาเลยช้อนออกก่อน นึ่งให้จืดเลยนะคะเพื่อน เราค่อยเอามาคลุกเคล้าผสมกันอยู่ในนี้นะคะ หน่อไม้ทำให้หมด เยอะพอสมควรค่ะ แล้ว อันนี้ออกไปก่อน แล้วก็ นี่ค่ะ น้ำยะนางนะคะที่แพรได้ตำไว้แล้ว เทลงเลย ข้นมาก ข้นมากเลยค่ะเพื่อนค่ะ ต้องเทน้ำลงไปหน่อยข้นเหลือเกิน แต่ไม่เยอะนะคะ พยายามไม่ให้มันเป็นน้ำเยอะนะคะเพราะเราห่อใบตองจะห่อยาก เพื่อนดูสิคะ น้ำยะนางเรา ยอด ไหนสากเรา ยังไม่ได้ปรุงนะคะเพื่อนๆนี่คือแค่ขั้นตอนการ น้ำใบยะนางลงไปค่ะ นะคะเราก็ตามลงไปค่ะ ให้มันเข้าเบือกับพริกที่อยู่ข้างล่างนะคะ ให้มันทั่วๆเดี๋ยวค่อยปรุงอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนต่อไป นะคะปึ้งลงไปนะคะพริกโดน ใส่ไปพริกโดนจ้ะ ปึ้ง คลุกให้ทั่ว ยังไม่ปรุงนะคะเพื่อน ยังบ่ปรุงเลยจ้ะ เดี๋ยวคลุกให้ทั่วข้าวเบือกับพริกก่อน เดี๋ยวค่อยปรุง เอาปลาร้ามาใส่ นี่ปลาร้านะคะ สูตรดั้งเดิม ตำมั่วค่ะ ของร้านตำมั่วนะคะ ค่อนข้างเข้มข้นนะคะเพื่อน อันนี้มันสูตรดั้งเดิม เอาอีกสัก เดี๋ยวมันสิเค็มค่ะ ช้อนครึ่ง ชูรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วแค่แบบนี้นะคะ คันบ่พอก็ใส่อีกได้เด้อ เติมรสดีไปนำเนาะ จักช้อนหนึ่งค่ะ บ่นัวสิให้มันไปไสเดี๋ยวนี้นะ เนาะเพื่อนๆ อ่ะ โขลกต่อค่ะ เต็มครกเลยบัดนี้ พริกโดดเด้อจ้ะ บ่แม่นหน่วยน้อยๆเด้อ หอมเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแพรขอชิมก่อน แต่ว่าเติมอีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็รสดีเฮาค่ะ ผงชูรสพอแล้ว นัวเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ น้ำยานางก็ข้นๆไหม โอเค โอเคแล้ว โอเคแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะ ผักขะแยงเด้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือพระเอกของเรา ขาดบ่ได้เลยเด้อค่ะ หมกหน่อไม้ต้องใส่เด้อ แกงหน่อไม้ แต่บ่ใส่นี่คือบ่แซ่บอะค่ะเพื่อน มันต้องใส่อะเนาะ นะ ยอดอีกจักหน่อยนึง นี่ล่ะ บ่แซ่บให้มันรู้ไปเนาะ มาเด้อเพื่อนๆเด้อค่ะ เต็มครก แต่ว่าได้หลายอันอะ ได้หลายห่ออยู่นะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการห่อนะคะ นี่ค่ะเพื่อน เต็มครก นี่ค่ะเพื่อนๆ มาห่อเลยเด้อค่ะเด้อ การห่อแพรก็สิบ่ได้สิห่องาม เพราะว่าแพรห่อบ่เป็น <laughs> เรื่องของเรื่องคือห่อบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ ห่อธรรมดานี่แหละเนาะ นี่ เราก็มาใส่อย่างนี้นะคะ ห่อสวยๆ แต่ห่อไม่เป็นค่ะ แต่ก็สิห่อแนวนี้ละเพื่อนๆ เอาแค่พอให้มันน้ำมันบ่ไหลออกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันสิไหลออกแล้ว ชึบ นี่ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว นี่ห่อหนึ่ง ใส่ลูกโดดนำ
ก็ว่ามันสุกแล้ว
<laughs> ก็หาเฮ็ดพบน้องเพิ่นแล้ว เอานึ่งหน่อไม้ไว้ ได้แล้วห่อที่สอง หิวข้าว มีข้าวต้มมัดอยู่นะ เรียบร้อยจ้า ได้ทั้งหมดเจ็ดห่อเด้อค่ะเด้อ ห่อใหญ่ๆเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปนึ่งบัดนี้ ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้แล้วนะคะ รอดูหน้าตาจ้ะ เดี๋ยวแพรไปนึ่งสักครึ่งชั่วโมง เรียบร้อยจ้า เป็นไดเพื่อนๆ สีสันได้อยู่เด้ รสชาติก็โอเคอยู่เด้อค่ะ แพรชิมแล้วแซ่บ พ่อเอาผักมาหน่อยดิ เอาผักมาให้หมู่เบิ่งแหน่ เอาเถิบมานี่ นี่ค่ะ ผักกับเฮา แตงนะคะ มะระ มะระขี้นก